ลหนึ่งสองสาม test test ไมโครโฟนไร้สาย test ไมโครโฟนไร้สาย เอ่อ test หนึ่งสองสามสี่ test ตอนนี้ถือว่า เสียงโอเคเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถนะครับผมปิด กระจกไว้นะครับผม test ไมโครโฟนไร้สาย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาต่อง จะต่อกล่องไมค์ หรือปรีไมค์นั่นเองนะครับ จะต่อเข้ากับเครื่องเสียงรถยนต์ ที่ผมจะเรียกตัวนี้ว่ากล่องไมค์นะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ที่กล่องไมค์ก็จะมีชุดเข้านะครับ สายไฟเข้านะครับ เป็นสายบวก สายลบแล้วก็เป็นสายรีโมทนั่นเอง เราจะต่อผ่านตัวปรีเครื่องเสียงรถยนต์ที่เราใช้ปัจจุบันนั่นเองนะครับ ปกติจะไม่มีกล่องไมค์นะ จะร้องคาราโอเกะไม่ได้นะครับ จุดประสงค์ผมก็คือจะใช้ร้องคาราโอเกะนะครับ ที่กล่องไมค์ก็จะมีสาย Input แล้วก็ Output นะครับ จะเป็น ใช้สาย อาร์ ซี เอ หนึ่งเส้นนะครับ ซึ่งเราจะ ใช้เพิ่มมานะครับ จากเครื่องเล่น ซี ดี เราหรือ ดี วี ดี เรา ก็จะต่อที่เข้าที่ คำว่า ซี ดี หรือ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้ก็แล้วแต่จะใช้นะ แต่ผมจะใช้คำว่า ซี ดี ซึ่งจะต่อมาจากเครื่องเล่น Android ของผม ใช้เป็นเครื่องเล่นจอ Android นะครับ ปกติ จะเป็นวิทยุ อันนี้ผมติดเพิ่มมาก็คือเป็นจอ Android นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันเลย อันนี้เป็นรถ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบห้า ใช้สองมือสอดเข้าไปด้านล่าง แล้วก็งัดขึ้นมาได้เลย ค่อยๆงัด แล้วก็ถอดจอ Android ออกมา ที่จอ Android ก็จะมีสัญญาณ Output ซึ่งจะต่อเข้าที่ ปรีไมค์ ไม่ใช่ปรีไมค์นะครับต้องขออภัยด้วยครับ ซึ่งจะต่อเข้าที่ปี ปีแอมที่เครื่องเสียงรถยนต์นั่นเอง ก็จะมี สองสายที่เป็นสาย output นี่นะครับก็คือสาย output นะครับที่ออกจาก เครื่องเล่นเรา จะต่อไปเข้าชุดปรี ที่เขียนคำว่า ซี ดี เดี๋ยวเราจะแกะถอด ตัวเดิมออกนะครับจะต่อเข้าที่ ชุดกล่องไมค์ด้าน Input นั่นเอง ปกติเราจะต่อจากเครื่องเล่นนะครับไปเข้าปี เปียมของเรา พอเราจะต่อกล่องไมค์แล้วก็ต่อจากเครื่องเล่นมาเข้ากล่องไมค์ที่ Input ของกล่องไมค์นั่นเอง ตอนนี้ผมเสียบจากเครื่องเล่นนะครับชุดเครื่องเล่นเข้าที่ Input เรียบร้อย ต่อมาเราก็จะต่อจาก Output ไปเข้าปี ตอนนี้ผมได้ต่อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อชุด แหล่งจ่ายไฟเข้าเรียบร้อย ที่แหล่งจ่ายไฟก็จะมีสายบวก สายกราวแล้วก็รีโมทต่อให้ถูกนะครับ ซึ่งชุดรีโมทกับ ตัวสิบสองโวลต์นี่ผมจะต่อเข้ากัน เพราะว่าผมจะ เพราะว่าสายบวกสิบสองโวลต์ผมต่อมาจากที่สวิตช์เครื่องเสียงนั่นเองพอเปิดสวิตช์เครื่องเสียงตัว ปี ก็จะติดพร้อมกัน เห็นไหมครับคำว่า ซี ดี กับคำว่า เอ ยู เอ็กซ์ ผมจะต่อเข้าที่คำว่า ซี ดี ตอนนี้ก็ต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกัน
มาดูนะครับผมจะ test ไมค์นะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จนะครับ ปีเสร็จนะครับผมก็เสียบตัวรับสัญญาณนะครับให้มันเป็นสีเขียวนะครับเปิดตำแหน่ง on นะครับมันจะมี on กับ off นะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับ ลหนึ่งสองสาม test test ไมโครโฟนไร้สาย test ไมโครโฟนไร้สาย เอ่อ test หนึ่งสองสามสี่ test ทีนี้ถือว่าเสียงโอเคเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถนะครับผมปิด กระจกไว้นะครับผม test ไมโครโฟนไร้สาย test เอาไว้ร้องสงกรานต์นะครับถ้าใครอยาก มีไว้ร้องคาราโอเกะแค่มีกล่องไมค์ตัวนี้นะครับแล้วก็สายสัญญาณหนึ่งเส้นนะครับสำหรับท่านที่มีตัว ปรีไมค์ ไม่ใช่นะครับปรี สำหรับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็สามารถต่อ ตัวปรี คาราโอเกะหรือ กล่องไมค์ตัวนี้ไว้ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยว เราจะไปชมข้างนอกรถว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมทดสอบไมค์ด้านนอกเดี๋ยวมาฟังเสียงเพลงว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไมค์ก่อนนะ ผมจะเปิดซาวลำซิ่งนะครับ ซึ่งเอ่อถ้าเปิดเพลงอื่นเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเวลาเราเปิดเพลงก็ มาที่ปีใหม่นะครับ ไม่ใช่นะครับมาที่ปีของเรานั่นเอง เป็นไงบ้างครับผมตัวนี้ก็จะมีตัวปรับ Echo นะของไมค์ แต่ตัวตัวนี้ตัว volume มันปรับไม่ได้นะครับผมลองหมุนแล้วหมุนไม่ได้ มันแน่นนะครับผมไม่กล้าหมุนนะ หมุนไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ หรือเขาเซตมาให้เราเรียบร้อยนะครับจะมีลูกศรอยู่นะ โอเคฟังเพลงกันต่อนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ไมค์ด้านนอกดูนะครับ ตอนนี้ผมออกมานอกรถแล้วนะครับ ดูนะ โลหนึ่งสองสาม test test ไมโครโฟนไร้สาย โล test เป็นไงครับเสียง ดูนะไกลขนาดไหน โลโลโล test ไกลขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่ม volume เสียงนะ